มาเบิ่งพี่อินโดคนนี้เพิ่นได้ตะกร้าใบสีเทาแล้วทำการย่างออกมาล่ากุ้งนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ชลประทานทำการปิดน้ำอย่างเร่งด่วนเฮ็ดให้เกิดเหตุการณ์กุ้งแม่น้ำจำนวนหลายร้อยโตเกยตื้นอยู่แถวๆก้อนหิน บัดชายคนนี้ย่างมาฮอดก้นแม่น้ำก็เห็นกุ้งจำนวนหลายร้อยโตนอนเรียงรายกันเกยตื้นก้อนหินอยู่ดิ้นงุกงากงวกงากอยู่แต่หาทางไปทางหน้าบ่ได้ จากนั้นชายคนนี้เพิ่นก็บ่ได้ลีลาทำการใช้มือข้างที่ถนัดค่อยๆหยิบกุ้งขึ้นมาโตแล้วโตเล่า แต่ทว่าด้วยกุ้งจำนวนมหาศาลขนาดนี้ชายอินโดเสื้อดำคนนี้ก็ยังคิดบ่พ้อเลยว่าสิเอาไปรังสรรค์เมนูอิหยังดี แต่ชายคนนี้เพิ่นก็บ่ได้สนใจเพิ่นทำการเก็บกุ้งใส่ตะกร้าต่อไปเรื่อยๆ บัดที่หนุ่มอินโดใช้สองมือค่อยๆงัดก้อนหินขึ้นก้อนใดก็มีแต่กุ้งกองอวกยวกอยู่ เอามือซาวแล้วกำหนวดขึ้นมาแต่ละเที่ยนี่ติดมือขึ้นมาหลายโตมาก หลังจากที่หนุ่มอินโดคนนี้จับกุ้งอย่างเพลิดเพลินแต่เหมือนกับว่ากุ้งตรงนี้มันจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแล้ว ตอนแรกเพิ่นกำลังคิดว่าเพิ่นสิย่างไปทางหน้าแต่หันมาทางซ้ายปรากฏว่ามีกุ้งอยู่อีกจำนวนหลายโตกองอวกยวกอยู่ แต่แล้วพี่อินโดเสื้อดำคนนี้เพิ่นก็เลยตัดสินใจทำการเดินหน้ามาอีกจักหน่อย แน่นอนว่าบ่ว่าจะอยู่มุมใดของแม่น้ำสายนี้ก็มีกุ้งไปเบิดเอาโลด แล้วท่านผู้ชมทางบ้านล่ะครับ คิดว่ากุ้งซุมนี้สิเอาไปเฮ็ดเมนูอิหยังกินดีน้อมันจั่งสิแซ่บช่วยคอมเมนต์บอกมาได้เด้อครับ